เดี๋ยววันนี้ผม พอดีเดินผ่านเลยจะพา พวกเรามาดู ตะวันนาวันนี้นะครับไอ้นี่เป็นเดือน กันยายนคือเดือนเก้านะครับ ก็ จะมาดูว่า เป็นยังไงบ้างหลังจาก ผ่านพ้นช่วงโควิดแต่โควิดก็ยังไม่ได้พ้นนะครับก็ยังเป็นอยู่แต่บางคนคืออาจจะไม่ได้มานาน หรือยังไม่เคยมา อยากจะรู้ว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาดูคร่าวๆนะครับเพราะว่า ผม ไม่ได้ คิดว่าจะต้องมาถ่ายคลิปแต่ว่าเออพอดีเดินผ่านก็เลย ลองมาถ่ายดูนะครับเดี๋ยวไปดูกันฮะ อ่าก็จะเดี๋ยวผมจะเดินเข้าทางนี้เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นเหมือนกับร้านตัดผมแล้วก็ครีมอะไรสักอย่างนะแต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว แล้วก็ จะมีโซนขายอาหาร ข้าวราดแกง แกงนะฮะ เนี่ยข้าวราดแกงต่างๆ ครับ มีขายผลไม้ด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นอะไรสักอย่างเนี่ย ไม่รู้ ใครรู้บอกด้วยฮะ ก็ ข้าวราดแกงก็จะเยอะขนมหวาน อ่าลองเดินดู เนี่ยเป็นกรอบ แล้วก็เป็นของดองนี่นะผลไม้ดอง อ่า ไอ้ตรงข้างในนี้มันจะเป็นโซน ปรับอากาศนะครับแต่ว่าผมเดินมันเป็นแอร์แล้วกันนะโซนเนี้ยผมเดินมาประจำเมื่อก่อนเนี่ยคนจะเยอะมากแน่นเลยอะฮะเดินแต่ช่วงเย็นๆนะตอนนี้ก็ประมาณ เกือบเย็นแล้วฮะนะ ก็จะเป็น เหมือนเดิมฮะร้านขายเสื้อผ้าแต่บรรยากาศมันก็จะเป็นตามนี้เลยฮะ ตามภาพที่เห็นอยู่ เนี่ย บางล็อกก็คงยังไม่ได้เปิดนะล็อกสัก แต่ตอนนี้เราจะเริ่มเห็นแบบคือ ล็อกว่างก็จะมี เยอะมากเมื่อก่อนตรงนี้เนี่ยที่ผมเดินนะจอใจเลยนะทางแบบ เอ่อเบียดกันเลยอะครับ นักศึกษา คนทำงานนะครับ แต่ตอนนี้ก็ตาม ตามวิกฤต หรือว่าตามสถานการณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดหรือว่าสงคราม มันก็มีผล นะ เนี่ยครับเผื่อว่า บางคนคือ เมื่อก่อนมาบ่อยแต่ตอนนี้ไม่ได้มาก็ จะได้ถ่ายให้ดูครับว่าบรรยากาศตอนนี้เป็นยังไง ว่าถ้าเกิดว่างก็มาดูได้นะครับมันก็ต้องทุกอย่างมันก็ต้องมีการเคลื่อนไหวนะครับ อุดหนุนซึ่งกันและกัน มันก็จะผ่านกันไปนะครับ เนี่ย ตอนนี้ผมเดินมาเนี่ยล็อกว่างเนี่ยเป็นยี่สิบแล้ว เลยยี่สิบแล้วเนี่ยนะ เยอะเดี๋ยวผมจะเดินให้สุดนะครับเพราะว่ามันจะเชื่อมต่อกับ ซ้ายมือมันจะเป็นถ้าเดินสุดไปซ้ายมือมันก็จะเชื่อมต่อกับ เดอะมอลล์บางกะปิอ่ะ อ่าตอนนี้ก็จะมีร้านเปิดก็คือจะเป็น เป็น ผ้าเช็ดตัว ผ้าห่มผ้าปูหมอน นะครับ ผมคงจะเดินไม่ได้ทั่วก่อนนะครับเอา ทางที่ผมจะเดินผ่านแต่เมื่อก่อนทางตรงนี้เนี่ยคนจะเยอะ แล้วก็จะมีมุมเลี้ยวขวา นะครับ ก็จะเป็นพวกโซนขายกระเป๋านะฮะ ก็จะดูโล่งๆนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเดินตรงไปซอยแรกเลย ซอยแรกนี้ที่ผมเดินผมเคยเดินมาแล้วล่ะฮะ จากเดิมคึกคักมากล็อกไม่ว่าง หรือใครอยากจะเช่ามาเช่าล็อกก็ เอ่อยังไงดี เมื่อก่อนเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยบางคนจะมาหาล็อกไม่มีล็อกว่างเลยครับแต่ตอนนี้ เนี่ย ว่างมาก นะครับ ก็เดี๋ยวมันผ่าน เดี๋ยวมันก็ผ่านไป นะฮะเดี๋ยวมันก็ผ่านไป นะครับแล้วก็ กลับคืนสู่สภาวะปกติอาจจะไม่เหมือนเดิมแต่มันรูปแบบมันก็จะเปลี่ยนไป แต่เชื่ออย่างนึงว่าคนเราต้องเดินต้อง มีเขาเรียกว่าอะไรครับปฏิสัมพันธ์เจอกันเข้าสังคม ได้เห็นของได้จับของอะไรพวกนี้ฮะ เดี๋ยว ตอนนี้ก็ เอ่อตอนนี้ก็จะถึงเดอะมอลล์ บางกะปิแล้วครับเดี๋ยวจะเลี้ยวซ้าย เห็นต้นโพหน้าบ้านผมไหมครับเนี่ยที่ผมกำลังจะถอน ผมถอนมาแล้วสิบกว่าปี ถอนแล้วมันก็งอกอีกถอนแล้วมันก็งอกอีก มันเป็นแบบอย่างให้ผมเลยนะฮะ ให้เราเขาเรียกว่าอะไรครับ ได้สู้ กับมันต่อ แต่มันเหมือนคำ ยุคนี้ว่า สู้ชีวิตแล้วชีวิตสู้กลับ ไม่เป็นไรครับเราก็เดินต่อไป และปรับเปลี่ยนกับมัน แล้วมันก็จะผ่านไป เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ ไปก่อนนะฮะ